อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมี ส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจึงต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า ท่านสั่งสอนเราอบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนจนรู้จักเจน เฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้องไกล เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้าง แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานระลึกคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่าได้แผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชู ให้ครูเป็นสู่ชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้องใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้าง แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาแต่ปางใดใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเรารบคุณท่านกตัญญู โรคและ